เอ้ยไม่รู้จักปลาสลิดบางบ่อ
ไอ้ขออีกทีได้ไหม
อ้าวปลาสลิดบาง
เอางี้แล้วกันไหนๆปลาสลิดไม่ work แล้วครับถ้ามึงไปต่างจังหวัด
แตงโมได้ไหม
เขา
อ่ะ
เขาจะมีมาขายปลา
ปลา
อ้าวปลาทูตัวละยี่สิบเดินมาเลยปลาทู
เย้
อ้าว
กูว่า
ไอ้เหี้ยมึงคิดมึงดูเฮ้ยเนี่ยเมื่อกี้กูนั่งข้างๆพี่ฝนเนี่ยพี่ฝนบอกเหี้ยเอ้ย
ขังขังขังเลยขังเลย
ให้ไอ้จอร์จเอาโทรโข่งตีหัวขำ
ต่อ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 ยังไงยังไง
มึงทนเจ็บตัวนิดนึงให้จอร์จตีหัว
ให้จบเล่นแล้วให้จบ
น้องมา
อ้าว อ่ะใครจะมีปลาทูก็เดินเข้ามาแล้วกันนะครับ ก็วันนี้สดๆเลยครับปลาทูจากแม่กลอง อ้าว
มึงไม่ได้ดูไทยลีกไอ้เหี้ยแม่กองแม่กองปลาขนองปลาทูอะไรก็
ทูขนองมาทูขนอง
อ้าว อ้าววันนี้ก็จะมานะครับโลละยี่สิบแม่กลองปลาทู
ไหวไหมเนี่ย
ไม่ขำไม่สร้างความรำคาญ
อะไรของมึงเนี่ย กูว่าขำมากเลย
สร้างความรำคาญกูเห็นโต๊ะข้างหลังแอบขำนิดนึง
สมเพศสมเพศเดียว
อ้าวมีคนสมเพช อาตมาก็ไม่เคยจะคิดเลยนะโยมนะ
เหมือนจะมาเหมือนจะมาเออเออเหมือนจะดีเหมือนจะดีอ่ะยังไงยังไง เจริญพรเจริญพร
อ้าวก็เจริญพรญาติโยมนะ
เออเหมือนจะดี
ในเรื่องของการที่ญาติโยมที่จะมาทะเลาะกันในทุกวันนี้
เฮ้ยนี่ใช้ได้ใช้ได้
เหมือนจะดีเหมือนจะดี
อ้าวลองดูนะลองดูลองดูก็
เหมือนจะได้เหมือนจะได้
มันเป็นเรื่องของการไม่ถูกต้องในเรื่องของชนชาติของพวกเรานะ ก็อยากให้ญาติโยมได้คิดไว้
ขัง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 เลย
อ้าวไม่ขำอ่ะ ก็มันเป็นเรื่องที่ญาติโยมต้องได้คิดไว้นะเพราะว่าอาตมาโดนยึดที่แล้วตรงข้ามวัด
อะไรวะเนี่ย
อ้าวไม่คนไม่เก็นไม่ขำ